สวัสดีตอนเช้ากับบรรยากาศ ตอนนี้7โมงเช้านะคะ7โมงครึ่ง บรรยากาศที่บ้านนะจ๊ะตอนนี้ พาน้องไปเดิน เพราะว่าบรรยากาศดีมาก ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นฝั่งด้านทะเลนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ นี่ก็คือ รอบบ้านนะจ๊ะรอบบ้านนะคะ นี่ก็ฝั่งทะเล กำลังจะขึ้นนะคะพระอาทิตย์ รู้สึกว่าพระอาทิตย์ตอนนี้กำลังจะขึ้น ด้านนู้นจะเป็นทะเลนะคะ ด้านนู้นจะเป็นทะเล ด้านนู้นจะเป็นทะเลนะคะ ไปมาลูกมา เข้ามาเข้ามา ไป ไป get out get out ครับ เอาเอาลูกเอา ตอนนี้ก็บรรยากาศ อากาศเย็นมากวันนี้อากาศเย็น เช้าเช้ายามเย็นเอ้ยยามเช้า เช้าเช้ายามเย็นเช้าเช้านะคะ อากาศยามเช้า Cooper no get out out good boy ก็ตอนเช้าจะพาน้องเดินตอนเช้าทุกวันนะคะ ตอน7โมงเช้า วันนี้อากาศดีแล้วก็อากาศเย็น เหมือนจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะ ก็จะพาเดินดูรอบบ้านนะคะว่า อากาศดี ก็บ้านก็จะมีแต่หลังสวยๆนะคะ Come on ลูก come on The mailbox นี่ก็จะเป็นรอบบ้านนะคะ รอบบ้าน รอบบ้าน บ้านที่นี่ก็จะมี พอบ้านติดทะเลก็จะมีเรือ มีแคมปิ้ง มีรถเทรลเลอร์ ค่ะก็จะพาน้องคูเปอร์ คูเปอร์ก็จะเดินทุกเช้าครับผม คูเปอร์ก็จะเดินทุกเช้าครับผมนะคะ รอบบ้าน ตอนเช้าเขาก็จะเดินไม่ไกลค่ะก็จะเดินแค่ บล็อกหนึ่งก็อ้อมบ้านนี้ก็ อ้อมบ้านนะจ๊ะ ถนนหมู่บ้านก็จะกว้าง ถนนหมู่บ้านก็จะกว้างมากนะคะ นี่ถนนทางเข้าหมู่บ้านก็จะกว้างมาก นี่คือถนนทางเข้าหมู่บ้านนะคะ จะเป็นหมู่บ้านใหญ่ หมู่บ้านใหญ่ มันจะเป็นเขาเรียกPadre Island ก็คือหมู่บ้านเกาะ เป็นหมู่บ้านเกาะเกาะหนึ่งนะคะ มาลูกมาเร็วๆมาลูกครับ มา มา มาครับมา มา Be careful, you're gonna get hurt. Look. Oh, hurt, hurt, hurt. ไม่ไปด้านนู้น No, no. Go this way. Daddy not here today. Daddy not here today, okay? เนี่ยบางครั้งอะวันเสาร์เขาจะไปทางด้านนู้น แล้วก็วันนี้พ่อไม่อยู่ก็จะพาเดินมาด้านนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ด้านนู้นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะจ๊ะ ด้านนู้นพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว Good boy ครับลูก Good boy ถนนก็จะสะอาด บ้านเรือนเขาก็จะสะอาดนะคะ บ้านเขาก็จะทำแบบ บ้านเรือนก็จะสะอาดมากนะคะ ขยะก็ไม่ค่อยมีหน้าบ้านนะคะ บ้านแต่ละหลังเขาก็แบบ เขาจะ clean up เขาไม่มีขยะเลยนะคะ ขยะห้ามทิ้งเลยนะจ๊ะ ไม่มีขยะค่ะ อันนี้ก็จะบ้านหลังนี้ก็จะแบบโหใหญ่มาก อยู่สองคนตายายนะคะ ตอนนี้ บ้านหลังนี้ ก็จะมีต้นตาลไอ้ต้นปาล์มนะคะต้นปาล์มพาเดินดูบ้าน พาเดินดูนะคะ พาเดินรอบดู รอบหน้าบ้าน รอบบ้านนะคะ รอบหมู่บ้าน ไป ไปหนูไป Come here ลูก come here. ก็ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ Go go. นี่แหละค่ะก็จะเป็นรอบหมู่บ้านนะจะออกไปด้านนู้นอีกค่ะ ออกไปด้านซ้ายมือ แต่ก็จะเป็นหมู่บ้านก็จะใหญ่ หมู่บ้านนี้จะใหญ่ค่ะ ดูถนนก็รู้ว่า ถนนหมู่บ้านใหญ่มากนะคะนี่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ใหญ่มากดูที่จอดรถ ดูโรงรถค่ะ นี่คือโรงรถนะคะ ประตูอย่างกับเอารถไอ้เนี่ยรถดับเพลิงเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะนี่ใหญ่มากค่ะ garage นะคะ นี่คือประตู Come on. ไม่เอา ไม่เอา No, it's somebody house. Get out. You don't need to go that far. Okay? อันนี้ก็จะเป็นบ้าน มาลูกมา นี่กำลังสร้างนะคะ บ้านนี้ก็กำลังสร้างนะจ๊ะ เสร็จแล้ว Morning. Come back. No, no. Get out ลูก You're gonna get hurt now. Mommy don't want you get hurt. You know that. Huh? You know that. You're gonna get hurt. Come on. Did you get hurt yet? Did you get hurt? Huh? Let's go. Go walk with her. Go run with her. You get hurt? You get hurt แล้วเหรอลูก ฮะ ไป เข้ามาเร็วๆ โค้ก ไป มันมีโค้ก นี่ก็จะเป็นรอบบ้านนะคะ รอบหมู่บ้านนะ พามาเดินดูรอบหมู่บ้านนะคะ ไปแล้ว